มาแล้วครับ ตอนนี้นาเชือกนะครับได้เปรียบอยู่นิดหน่อยนะครับกำลังเร่งกันทั้งสองฝ่ายนะครับ กรรมการเวลาช่วยดูด้วยนะครับร้อยแปดสิบวินะครับอย่าเกิน นาเชือกกระชั้นเข้ามาแล้วนะครับ หนึ่ง สอง สามปล่อย มาแล้วนะครับกระชับระยะเข้ามาแล้วครับ ตอนนี้คือการแข่งขันรอบที่สองนะครับ นะครับต่างฝ่ายต่างเข้าโค้งนะครับ จะสังเกตว่าตอนนี้นาเชือกนะครับเร็วกว่าอยู่นิดหน่อยนะครับ นาเชือกเข้าโค้งแล้วนะครับ แต่ค่อนข้างจะสูสีนะครับเอานาเชือกถึงมุมหักข้อศอกแล้วครับ พยัคฆ์กระผินตามหลังนะครับนิดหน่อยนะครับ แต่ความเร็วใกล้เคียงนะครับสูสีกัน ครับนาเชือกถึงมุมแล้วนะครับพยัคฆ์ถูกอีกแล้วนะครับสรุปผลการแข่งขันนะครับ นาเชือกวิทยาสังชนะพยัคฆ์ภูมิวิทยาการหกต่อศูนย์ครับปรบมือให้นาเชือกด้วยนะครับ นะครับตอนนี้ นะฝ่ายหนึ่งบอกว่าจะชนะให้ได้สองอย่างนะครับอีกฝ่ายหนึ่งบอกว่าต้องล้างแค้นแทนรุ่นพี่นะครับดูที่ว่าใครจะสำเร็จใครจะแหกโค้งนะครับ นับเหมือนเดิมนะครับนับสามนะครับพอนับถึงสามกดปล่อยได้นะครับหนึ่ง สอง สามครับไปแล้วครับต่างฝ่ายต่างไปแล้วครับ ไป ยุติการแข่งขันนะครับ อ้าวปิดครับปิด อ่าโอเคพร้อมครับพยายามพร้อมนะเชือกพร้อมกดไปครับหนึ่งสองสาม พยักได้ความไวนะครับ พยักได้ความไวนะครับแต่ดูท่าทางชอบแหกโค้งนะครับสังเกตดีๆ อ่า นะเชือกไปแบบช้าๆครับแต่ช้าแต่ชัวร์นะตอนนี้เร่งความเร็วได้ด้วยนะครับนะเชือกนี้เร่งความเร็วนะครับ ผมมีมีตัดเองรอนะครับโกสูงก่อน นะกลัวสแกนเจอสูงนะครับ แสดงว่าตั้งค่าไว้ละเอียดมากนะครับ กระทันระยะไปเยอะแล้วนะครับเรื่อยๆนะครับ ผ่านไปแล้วหกสิบวินะครับ ร้อยยี่สิบวินาทีผ่านครับ เห็นว่าอะไรกวดเข้าไปแล้วนะครับเหลืออีกหกสิบวินาทีจะกวดทันไม่ทันครับ เอาอีกแล้วครับพยัคฆ์นะครับนะฮะเร็วแหกโค้ง นะครับอ้าวผลสรุปนะครับ นาเชือกกันแข่งพยัคฆ์อีกแล้วนะครับชนะไปหกต่อศูนย์ครับปรบมือให้นาเชือกด้วยครับ ครับ อ่าที่เราเห็นนี่คือทีมที่